แล้วนะครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่ 75 นะครับ วันนี้ช้า 27 นาทีนะครับกำลังจะผ่านเครื่องกั้นควบคุมหนองบัวนะครับเป็นรถขบวนได้เลยนะครับ มาดูไม้กั้นลงก่อนนะครับ ไม้กั้น4ตัวนะครับผม มาดูไม้กั้นลงทีละตัวนะครับ มีรถพยายาม จะขี่ผ่านอย่างเดียวนะครับ ครับ ยังไงครับ จะไปหรือจะจอด ดูไม้กั้นลงนะครับ ขบวน 75 วันนี้ช้า 27 นาทีนะครับ วันนี้ช้าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ครับ มาอีกทางนึงนะครับ โอ้โหแสงไฟมาแล้วนะครับ วันนี้ 75 ช้า 27 นาทีนะครับ
โซ่สองครับ ครับ คุณแจ้ครับ เบอร์ยังไม่ได้เหมือนกันครับ
ผ่าน เครื่องกันสลิงมาแล้วนะครับ หนองบัว 2นะครับ
ครับรถไฟตะเกียบในกันนี้นะครับ
ครับ วันนี้จะได้มา4หรือมา5ครับมารอดูได้เลยนะครับ
ครับผมถึงมากครับ วันเดือกลางทุ่งสาวขอทางกด752เลยครับ
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับรถด่วนขบวน 75 นะครับ วันนี้ผู้โดยสารเต็มพอสมควรเลยนะครับ จะถ่ายคลิปเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ